ครับก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาจะเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องสวนเกษตร หงาแม็กโฮซิ่งลิงข่วนรวมคลิปนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปปลูก ผักหวานป่านะครับ ด้วยเมล็ดนะครับ ก็ผมเคยปลูกมาในรอบที่แล้วนะครับ ตอนปลูกตอนนั้นใช้พี่เลี้ยงเป็นต้นมะนาวนะครับ ความเจริญเติบโตช้ามากนะครับ ตอนนี้มาปลูกที่สวนนะครับ ทีนี้ได้ความรู้จากคนเฒ่าคนแก่ที่เคยปลูกมานะครับ จะเอาพี่เลี้ยงแบบเป็นต้นไม้ยืนต้นที่ว่าอยู่ตามทุ่งนาทุ่งไร่เราที่แบบเป็นไม้ยืนต้นที่มันงอกเองหรือเป็นแบบธรรมชาติเป็นจอมปลวกเป็นโพนแบบนี้นะครับ ก็แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกเกณฑ์ตัวนี้นะครับ ผมจะปลูกกับคล้ายๆ เป็นจอมปลวกเก่าแต่ก่อนนะครับ สมัยปู่ย่าตายายเคยทำตรงนี้นะครับ ผมจะปลูกเน้นตรงนี้เยอะหน่อยนะครับ จะรอบเลยจะปลูกรอบเลยนะครับ ที่ผมไปขุดโคกหนองนาที่จังหวัดเลยมานะครับ ผมก็ไปเห็นหลาย ๆ ที่นะครับ ก็ไปเห็นว่าส่วนมากเขาจะปลูกแบบนี้นะครับ จะปลูกแบบไหนเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ ทีนี้ ที่ผมจะปลูกอีกคือต้นตรงเนี้ยต้นที่ผมเอามาปลูกนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้นะครับกับต้นสองต้นสามต้นตัวนี้มันไม่โตนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้น ตรงนี้ผมปลูกเสร็จแล้วนะครับนู่นนะครับต้นนี้ก็ปลูกเองนะครับ ปลูกเองกับมือนะครับต้นนู้นภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรนะครับ ผมเรียกไม่ถูก <laughs> นี่นะครับ ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะปลูกนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลงปลูกไปได้หลายหลุมแล้วครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะปลูก ผมได้ทำการมาถางไว้แล้ว เดี๋ยวก็จะลงปลูก ชะอมตัวนี้ผมมาลงปลูกไว้ได้นานพอสมควรกันครับ มันก็ขาดการดูแลเนาะ มันก็ไม่ค่อยสวยไปฝั่งโน้นสุดแถวนะครับ แต่ผมจะปลูกแค่ตรงนี้ ตรงมุมนี้นะครับเพื่ออนาคตจะได้ทำบ้านต้นไม้ตรงนี้นะครับ ก็เลยแบบให้มันเป็นวิวนะครับ ก็เลย แต่ตรงนี้ดีไม่ดีผมอาจจะขุดตรงนี้นะครับ เป็นนาผักบุ้ง ปรับเป็นที่นาเหมือนเดิม ปลูกผักบุ้งครับ เพราะว่าดูเชิงแล้วนะครับ ก็หนูมันเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลเท่าไหร่ แล้วก็ต้องการที่ปลูกผักบุ้งด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ผมก็จะปลูกเหมือนกันครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ต้นเขาเรียกอะไร ต้นประดู่ ต้นจิกหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปลูกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกได้เป็นไม้ป่านะครับ ขอให้มีพี่เลี้ยงตัวนี้พี่เลี้ยงเยอะมากครับ ต้นสะเดาที่ผม เก็บไว้นะครับ เป็นจะอนุรักษ์เป็น ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ นี่นะครับผมก็ลงปลูกไปแล้วนะครับ วิธีปลูกก็ง่ายๆของผมนะครับ สไตล์ผมนะครับ นี่นะครับผมจะลง จุดละ2เมล็ดบ้างเมล็ดหนึ่งบ้างนะครับ ฝั่งนู้น นี่ครับ ผมจะปลูกไว้แล้ว รอบแล้วครับ ก็อยากให้เพื่อนได้ดูนะครับก็ตรงนี้นี่นะครับ ผมก็จะใช้เหล็กนะครับ บางคนก็จะใช้เหล็กแหลมเล็กเล็กกว่านี้นะครับ แต่ผมจะเน้นๆให้ใหญ่หน่อยให้ดินมันโพรงๆออกหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนิ้วคูณนิ้วนะครับ ก็ประมาณสัก2คืบได้นะครับ แล้วแต่เราตอกสักคืบกว่าก็โอเคแล้วครับ รากส่วนมากเขาจะแทงยาว เพราะว่าผมเคยเพาะในถุงดำนะครับ รากเขาเดินยาวมากนะครับ รากยาว 2-3 คืบนะรากเขาจะแทงลงครับ ถ้าเราเพาะอย่างเงี้ย การที่เราจะเอามาปลูกอีกนะครับ มันจะได้ไม่กระทบกระเทือนนะครับ ถ้าเราลงมีที่ลงปลูกแล้ว เลยนะครับ เราก็จะสามารถ แบบ ปลูกแล้วก็ไว้เลยครับ แล้วก็ดูแลบำรุงรักษาเอานะครับ ขอให้มีพี่เลี้ยงครับ ตัวนี้ผมจะ เป็นต้นสะเดาซะส่วนมากนะครับ ต้นสะเดาเยอะมากครับตรงนี้ นี่นะครับ พี่เลี้ยงรอบโคนแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็นยอดๆนั้นนะครับ ก็คือ ผักสลิดนะครับ ที่ผมเอามาปลูกนะครับผักสลิด ผักกระจรนะครับ ก็จะเน้นเอาเมล็ดนะครับ เอาไปปลูกนะครับนี่นะครับ เพื่อนๆก็ สามารถเอาเหล็กแบบนี้นะครับ ตอกเป็นหลุมลงไปให้ลึก นี่นะครับ ประมาณคืบกว่าของผมครับ ประมาณคืบกว่านะครับ แล้วก็ นี่ครับจะมี ทรายนะครับ เป็นทรายก่อสร้างเรานะครับ ทรายหยาบทรายแบบ ทรายที่เราผสมเทพื้นเทอะไรนะครับ ก่ออิฐก่อบล็อกนะครับนี่นะครับก็หยอดลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับเราก็กดนิดๆนะครับเผื่อช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะครับเผื่อเขาสุดตัวไปเดี๋ยวเมล็ดมันจะลึกเกินไปนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ แค่นี้นะครับ กดเป็นหลุมไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ผมไป ขุดโคกหนองนาให้แกนะครับ ทีนี้ แก เห็นผมอยากได้นะครับ ตอนที่ผมไปขุดนะครับ ก็คือเมล็ดมันยังไม่สุกงอมดีนะครับ ทีนี้แกก็เลย ขอที่อยู่เรานะครับ แกบอกไม่เอาตังค่าส่งค่าอะไรทั้งนั้นแกจะส่งมาให้ฟรี ก็ขอขอบคุณครับที่ส่งมาให้นะครับ ก็ ดีใจมากครับที่ไปขุดโคกหนองนาให้เขาเราก็ ทำให้เขาเต็มที่เหมือนกันนะครับ ก็คือเราก็ ยังไงนะแลกเปลี่ยนน้ำใจกันนะครับขอบคุณครับผม ก็นี่วิธีปลูกก็ประมาณนี้นะครับ เราไม่ใช่ว่าจะเอา เพื่อนๆสังเกตดูนะครับมันจะมี ตัวที่เป็น ขั้วที่มันติดกับต้นนะครับ เราไม่ใช่ว่าจะจิ้มไปแบบนี้นะครับ เรานอนแบบตะแคงนะครับ ตะแคงครับ นี่นะครับสมมุติว่าต้นขั้วอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ต้นขั้วอยู่ตรงนี้นะครับเราอย่าคว่ำลงครับเราตะแคงเอานะครับตะแคงแบบ แนวนอนเอานะครับ แนวนอนแบบนี้ กดอุ้ยลึกเกือบลึกเกินไปครับตัวนี้นะครับ ส่วนมากจะไม่ลึกนี้จะให้เห็นหลังนิดๆนะครับตรงนี้มันร่มแล้วนะครับประมาณนี้นะครับปลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็รอการเจริญเติบโตของเขานะครับที่ผมปลูกสวนมะนาวมันไม่โตนะครับ พี่เลี้ยงเขาอาจจะเปรี้ยวหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยปลูกกับ แต่ส่วนมากที่ผมศึกษาดูนะครับที่เขาปลูกนะครับก็จะมี ต้นแคต้นตะขบ แบบต้นหลายๆอย่างนะครับที่เขาปลูก สังเกตดูจะมีต้นแคกับ ต้นตะขบเยอะนะครับที่เขาปลูกแล้วก็ ชะอมนะครับที่เขาปลูกนะครับ แต่ตอนนั้นผมได้เมล็ดมาที่ไปลงต้นมะนาวนะครับก็คือเรายังไม่ได้ปลูกพี่เลี้ยงไว้นะครับทีนี้ ไปทำงานเราก็ว่างนะครับเราเลยเพาะมาปลูกเองทีนี้มันก็เลยแบบชุลหุบเราก็เลยหาที่ <laughs> ไม่ได้เราก็ไปเลยลง ในต้นมะนาวนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ก็คือจะได้ที่เป็นจอมปลวกนะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ช่วงหน้าฤดูเห็ดนะครับมันจะงอกนะครับตรงนี้ ผมว่าจะทำหัวเชื้อมา ราดเหมือนกันนะครับเป็นเห็ดโคนนะครับว่าจะทำมาราด เพราะว่าจะอนุรักษ์ตรงโคนตัวนี้ไว้นะครับต้นสะเดาตอนแรกผม ไม่ให้ ส่วนมากจะให้คนมาถางผมไม่ให้ถางออกเลย ผมจะเก็บไว้นะครับก็คือเพื่อสิ่งแบบนี้แหละที่เราจะปลูกนี่แหละ ก็เลย ภาษาเล่าก็สิจงไว้จังหน่อยครับ เดี๋ยวก็จะฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอกฝั่งโน้นอีกครับก็จะตรงนี้น้ำอาจจะดันถึงนะครับผมจะ ตอกตรงโน้นนะครับ อีกหลุมหนึ่งแล้วก็จะปลูกด้านหลังของผมอีกนะครับ จะมี ที่ผมเคยขุดเป็นต้นที่มาจากป่าของจริงนะครับ ตอนนี้ มันติดแล้วนะครับแต่ยังไม่โตนะครับก็เพิ่งปลูกได้ไม่กี่เดือนนะครับก็ติดแล้วนะครับ ต้นผักหวานนะครับนี่ ต้นนี้นะครับเดี๋ยว ขอหักกิ่งตัวนี้ออกก่อนนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับเป็นผักหวานแท้นะครับ มาจากป่าเลยนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ แค่เขาขาดการดูแลนะครับ ถ้าผมเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่ก็ น่าจะ โตกว่านี้ตรงนี้นะครับ ก็คือยังไงเขาก็ติดแล้วนะครับเขาจะมีพี่เลี้ยงอันนี้เป็นตระกูลแบบไม้ป่าแบบ โบราณโบราณเลยนะครับ เป็นป่าแบบนี้นะครับ ผักนี้ก็กินได้นะครับ ไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับ ผักแบบนี้มันเป็น นี่นะครับ ยอดของเขาก็จะคล้ายๆแบบนี้นะครับ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ นี่ จะเน้นแบบเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนผักสลิดตัวนั้นผมเอามาปลูกนะครับ เป็นเมล็ดที่ผมเพาะนะครับ ที่มัน ขึ้นไปบนต้นนะฮะ ขออภัยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกะเพราโคกนะครับ กะเพราที่เราเอาจาก ตามโคกที่แบบ เขาจะฉุนนิดนึงนะครับเขาจะออกรสเผ็ดแบบธรรมชาตินะครับไม่ใช่เป็นกะเพราตลาด ใบเขาจะไม่ใหญ่นะครับจะเล็กๆนะครับเป็น คือเอาเมล็ดจากป่าจากโคกมาที่มันงอกเองครับก็คือจะเอามาหว่านไว้ตรงนี้ก็จะมีงอกเต็มรอบนี้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับผักหวานตอนนี้มีแค่หนึ่งต้นนะครับในสวนนี้นะ ก็คืออันนี้เป็นที่ไปขุดมาจากป่าเลยนะครับ ก็คือจะมีแค่ต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่แล้วรอให้เขาโตกว่านี้นะครับ แล้วก็จะตัดพวก ใบบงใบไม้นี่ออกนะครับ ทีนี้ก็ รอให้เขาสูงสัก สูงกว่าเอวนะครับก็จะทำการ ตัดแต่งกิ่งเด็ดใบเด็ดอะไรให้เขาแตกหน่อถ้าเขาโตนะครับก็รอติดตามดูนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปปลูก ผักหวานต่อก่อนนะครับ ก็ สำหรับใครที่ติดตามนะครับก็ จะได้ดูแบบ ประสบความสำเร็จ หรือ แบบการปลูกแบบทุลักทุเลหรือแบบไหนนะครับก็แล้วแต่บุคคลนะครับเขามีงบเยอะเราก็ สามารถทำปรับปรุงได้แป๊บเดียวก็สามารถทำได้นะครับส่วนงบน้อยนะครับทำไปเรื่อยๆค่อยๆปรับปรุงไปนะครับ ประสบการณ์จะสอนเราเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องสวนเกษตร หงาแม็กโฮซิ่ง ลิงข่วนรวมคลิปนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ลงหม้อปรุงเครื่องแซ่บๆให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม